สวัสดีครับพี่น้อง มาแลหนังมองอะนะ มาแลหนังตะลุง อ้อ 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 อะเฮ้ย อยากให้นายหนังมั่ง อย่าให้ในลูกหนังนะ โอเค จัดไป ซูมถอยมานิดนึง เออ นี่ชื่อว่าสาวแดงกันเลยกัน น้องสาวแดง เออ ถึงคนนี้ชื่อว่าอะไรเตีย ป้าไพเหรอ เออ คนนี้ชื่อป้าไพนะ คนนี้ชื่อสาวแดง นี่ป้าไพกับสาวแดงมาเจรจากัน เออ ป้าไพมาหาสาวแดง สาวแดงแล้วก็มานั่งแหลงกับป้าไพ เตรียมกดไลค์ กดแชร์ เราเป็นผู้หญิงนี่น้องเออ เราต้องรักนวลสงวนตัวนี่ดีที่สุด ผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัวนี่จะได้เจอผู้ชายที่ดี ได้เจอผัวที่ดี ค่ะ เราอย่าทำตัวให้มันเหลวไหลนะคะ เหลวไหลไม่ดีค่ะ แล้วว่าผู้หญิงนี่เราก็ต้องออร่อมั่ง เป็นผู้หญิงนี่นะคะ ค่ะ เราต้องหัดออร่อมั่งนะคะ แต่อย่าให้มาก พอสวยพองาม พอกล้ำกล้ำนะคะ กล้ำกล้ำ กล้ำกล้ำค่ะ กล้ำกล้ำ ผู้ชายมันเห็นนึงมันจะได้รู้สึกว่าคนนี้น่ารักค่ะ แต่ถ้าเราเฉยเกินไป ดูทื่อๆ เกินไปนี่มันแลแล้ว มันไม่สดใสค่ะ มันดูแล้วไม่สดใส ไม่สดชื่นนะคะ แล้วคะ ค่ะ เชื่อพี่จ้ะ พี่แหลงเลยชัดเจน มีเหตุผลเพ ถึงหน้าตาอย่างน้องนี่ไม่มีคนชายไหนเห็นแล้ว หันหลังมองอะ สวยอะ ผิวพม่าในตาแขกคิ้วโก่งเหมือนโดงนกควายแบบนี้สวยน้องเออ น้องนี่เกิดมาหามค่ะ หามปลึดปลึด แล้วน้องมีแฟนหรือยังอะ ยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่สอนให้ มารยาผู้หญิง 500 เล่มเปลี่ยนค่ะ เออ เอามาสักสามเล่มพอ ไม่ต้องเอามาเยอะ อะไรสามเล่มคะ ไม่ใช่มีด ไม่ใช่พร้า มารยาค่ะ มารยา อ๋อ มารยาผู้หญิงค่ะ นั่นเลยค่ะ เชื่อพี่นะคะ แล้วพี่มีแฟนหรือยังคะ แฟนมีสามคนเลิกแล้ว มีแฟนแล้ว แล้วเลิกแล้วด้วย เลิกหมดแล้ว ผัวแปด พี่มีผัวตั้งแปดคนเลยเหรอคะ ค่ะ ผัวก็เลิกหมดแล้ว นี่แฟนนี่แชทกันอยู่เรื่อยแหละ หันแต่ว่าเข้ามาแชทแล้ว แชทในเฟซบุ๊ก แฟนพี่เนี่ยนะ ค่ะ เข้ามาจีบ โอ้ย คนสวย เรารู้แล้วว่าแกล้งยอ เรารู้ว่าเราก็ไม่ใช่สวยแรง เขาจีบว่าไงล่ะคะพี่ เขาว่าน้องสาว ใช้กล้องอะไรเซลฟี่คะ ทำไมอยู่สวยแบบนี้ พี่ว่า ไม่ใช่ใช้กล้องเซลฟี่ให้ แต่ผัวนี่เซลฟี่ให้เลยค่ะ คือว่าไม่ชอบ นี่ไม่ชอบผู้ชายแบบที่มาจีบแบบนี้ค่ะ ทำไมล่ะคะ อุ้ย ผู้ชายในเฟซบุ๊กเราอย่าไปเอา จริง เชื่อพี่นะ อย่าไปเอาผู้ชายในเฟซบุ๊กเลย หกเพแหละ เออ ยัดไม่ได้ ลูกสามแล้วยังโสด เมียสี่แล้วยังโสด พอผู้ชายในเฟซบุ๊กนี่เชื่อใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้ ในไลน์ในเฟซอย่าไปเอา เอาที่ว่าเราเห็นกันจะๆ ดีกว่า เราอย่าไปจีบกันในไลน์ในเฟซเลย เสียเวลา เชื่อพี่ เออ ลุยแล้วเห็นไหมน้องออกทัก ที่เขาออกข่าวกลมๆ จีบกันในเฟซ เคยได้ยินอยู่ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ถูกต้อง พี่นี่ผ่านผู้ชายมามาก เดี๋ยวนี้เห็นผู้ชายแล้ว แซะ เอือนซะ เอือนนี่ เอือนนี่หมายความว่าฮายเอือนนั่นแหละน้อง เอือนมันเนี่ยน้ำเทเรียน เห็นผู้ชายที่มาจีบแล้ววันนี้ที่มาออดซอดที่มาแหลงหวานแล้วฮายเอือนนี่ เอือน คือประสบการณ์เยอะ พี่มีประสบการณ์แบบนี้เยอะเหรอคะ ค่ะ เยอะเลยค่ะ ไม่ได้จีบแต่น้องจ๊ะ น้องจ๊ะ ฮายเอือนนี่ เอือนนี่ เหรอคะ ค่ะ เอือนนี่ ถึงถ้าผู้ชายที่อยู่ตามในเฟซ แต่วันนั้นเราไปเจอสักกลุ่มอะ เราเข้าไปเข้ากลุ่มที่มีพ่อหม้ายเยอะๆ แล้วเอารูปที่สวยที่สุดของเราลงไปโพสต์ แล้วบอกว่าโสดต้องการหาคู่แล้วค่ะ ลุยนี่ ค่ะ ลุยนี่ เหรอคะ โอ้ย มาถามกันแล้วจีบกัน โอ้ย เอือน เอือน เอือนแรง ที่หาผู้ชายมันหาไม่ยาก ถ้าเรารู้ทาง ไม่ยากค่ะ น้องเชื่อพี่ แต่ว่าอย่าไปเอาในเฟซนะคะ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ ผู้ชายลุยเลย เออ กลุ่มพ่อหม้ายนี่มีลุย แต่พี่ไม่เอาแล้ว ไม่สน ไม่สนใจแล้ว ผ่านมาเยอะ ผัวแปดแล้ว พี่มีผัวแปด มีแปดคนเลยเหรอคะ ค่ะ เลิกเม็ด แฟน ผัวนี่ทิ้งเม็ดเลย ไม่เอา แฟนก็บอกเลิกไปเม็ดแล้ว สามสี่คนช่วงนี้ เอือนนี่ เอือน เอือน กะเอือน เหมือนเนี่ยน้ำเสียนะ เอือนค่ะ แล้วพี่ทำงานอะไรเหรอคะ อ๋อ ว่างนี้พี่ทำทุกอย่างเป็นเพ ขัดมะพร้าวก็ได้ ปอกมะพร้าวย้อย มะพร้าวร่อน พี่ทำได้เพ แต่ว่างนี้พี่ซื้อลิงมา ตัว 3,500 พอดีพวกเล่นยี่เกมันเอามาขาย พี่ซื้อลิงมาขึ้นมะพร้าว ค่ะ แค่ 3,500 เขาขายตัวละ 4-5 หมื่นไม่ใช่เหรอคะ ค่ะ พี่ซื้อ 3,500 ค่ะ ซื้อมาถึงแต่ว่าพาไปขึ้นพร้าว มันนั่งเล่นไลน์อยู่บนยอดพร้าว อ๋อ พี่ซื้อโทรศัพท์ให้ลิงเหรอคะ ไม่ พี่ไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ให้ลิง มันขึ้นไปเล่นไลน์พร้าว มันไม่ปลิดนี่ นั่งเล่นไลน์อยู่นั้นแหละ อ๋อ ไม่ใช่ไลน์โทรศัพท์ ไม่ ไลน์พร้าวนี่ ให้เอือนนี่ เอือน เอือน ถึงแต่ว่าฝนตกไงน้อง ใช่ค่ะ ฝนตก บ้านน้องก็ฝนตกกันแหละ ฟ้าแลบแปลบ ลิงมันนั่นหน้าเอิดขึ้นไปบนหวันนะ แต่มันยิ้ม ยิ้มให้ใครอะ ลิงมันยิ้มให้ใครเหรอคะ ไม่รู้ มันสงสัยมันเคยอยู่กับวงยี่เกนะคะ แล้วก็เลยถ่ายรูป มันบอกฟ้าแลบ สงสัยก็หา มันหาว่าแพลดที่ถ่ายรูป อันแล้ว ว่างเมิดแบบ ไม่รู้ว่าที่ป่าม่อมลิงจะป่าใด 3,500 ที่ขาดทุนเปล่าๆ ให้เอือนนี่ เอือน เอือน เหรอคะ ค่ะ เอือน น้องเชื่อพี่นะ ที่หาผู้ชายดีๆ อย่าเอาในเฟซ อย่าเอาในไลน์นะจ๊ะ ค่ะ เชื่อค่ะ แหละ เชื่อพี่เถอะน้องเออ ผู้ชายดีๆ ไม่มีทางค่ะ ไม่มีทาง ต้นพร้าวตาย ต้นมะพร้าวตายคืออะไรคะ ไม่มีทางเลยค่ะ ยังไงต้น ไม่มีทางกับต้นพร้าวตาย อ๋อ ค่ะ ผู้ชายไม่มีทาง ไม่ ผู้ชายดีๆ หายากค่ะ ลูกเมียเป้แล้วค่ะ เออ แล้วค่ะ ค่ะ พี่ขอตัวก่อนนะคะ ไม่ได้เอาข้าวให้ลิงที ลืมแล้ว